เมนูต่อไปนะคะ เรียกว่ายำส้มฉุนปลาฟูหมูหวาน ชื่ออาจจะยาวสักนิดหนึ่ง
น้ำลายสอเลยอ่ะ
โอเคมากเลยเชฟ
ส่วนใหญ่คำว่าส้มฉุนเนี่ยเราจะใช้ในความหมายของของหวานที่ทานคู่กับข้าวแช่ ซึ่งเมนูนี้เนี่ยเป็นเมนูที่ค่อนข้างจะโบราณนะคะหาทานยากด้วย เราใช้มะม่วงน้ำดอกไม้ดิบลักษณะคุณลักษณะคล้ายๆยำ น้ำยำเนี่ยเชฟจะใช้อยู่สามชนิดนะคะที่ร่วมกันในนั้นคือน้ำส้มซ่าเราใช้น้ำด้วยนะคะแล้วก็น้ำมะนาวและน้ำส้มมะปี๊บหรือเขาเรียกส้มจี๊ดเมนูนี้เราจะไม่เน้นความเปรี้ยวในจัดจ้านเราเน้นความหอมอโรมาหลังจากที่ทานเข้าไปด้วยกลิ่นของน้ำยำนะคะ texture ของหมูหวานและปลาฟูและมะม่วงน้ำดอกไม้ดิบ เมนูต่อไปยำส้มฉุนปลาฟูหมูหวาน ส่วนใหญ่คนจะได้จะคุ้นชินกับส้มฉุนที่เป็นของหวานเนี่ยเป็นยำส้มฉุน
ที่เป็นของคาว
เป็นของคาวปลาฟูหมูหวานที่บอกว่าเป็นมีหมูหวานแล้วก็มีปลาฟูแล้วก็มีมะม่วงนี่คือเครื่องเครื่องปรุงทั้งหมดค่อนข้างจะเยอะมากมายนั่นเลยทำให้ไม่เป็นที่นิยมในปัจจุบันแต่เป็นเมนูที่เชฟอยากจะให้นำเสนอแล้วก็ให้เห็นถึงความกลมของเมนูนี้เวลาเราได้ทานเข้าไปเนี่ย
ค่ะ ค่ะ เริ่มกันเลยไหมคะเชฟ
เราเริ่มมาทำหมูหวานกันเลยไหมคะพี่ก้อยเพราะว่าตอนนี้เรามีปลาฟูละเชฟจะหั่นหมูแล้วนะคะ
ได้ค่ะเชฟ
ต้องหั่นชิ้นเล็กนิดนึงนะคะเวลาเราเอาไปตุ๋นเป็นหมูหวานเนี่ย เราจะไม่เคี่ยวนานถ้าชิ้นใหญ่เนี่ยเดี๋ยวมันจะสุกช้าโอเคละโดยประมาณนะ
ค่ะ
ทีนี้เรามาเริ่มทำ หมูหวานก่อนเลย
ใส่น้ำมัน
ใส่น้ำมัน
เยอะไหมคะเชฟ
พอประมาณค่ะพอประมาณนี้เยอะหน่อยเยอะหน่อยเยอะหน่อยต้องหรี่ไฟนิดนึงใช่
พอไหมคะ ไฟอ่อนใช่ไหมคะ
สามเกลือมันเลยค่ะหนึ่งช้อนเต็มเต็มพูนๆหอมๆ เทียบกับหมูเนี่ยปริมาณประมาณนี้ ลงแล้วนะคะเอาเลยค่ะพี่
ค่ะ
เมนูนี้นะคะเราจะเคี่ยวน้ำตาลกับสามเกลือก่อน เราใส่น้ำตาลไปเลย เอาละค่ะ แล้วเราก็ใส่หมูลงได้เลยนะคะ เราจะใส่หมูแล้วนะคะ สามชั้นที่หั่นเอาไว้เมื่อตะกี้นะคะ ลงไปผัดให้หอม น้ำมะพร้าวใส่นะคะ ใส่แทนเทลงไปให้ท่วม อ่า
โอ้โห อันนี้เคล็ดลับเลยนะคะเชฟถ้าไม่รักกันจริงไม่บอกนะคะเนี่ย
ค่ะใช่ ไม่บอกเลยค่ะ <laughs> คราวนี้สังเกตว่าเชฟยังไม่ได้ใส่ซีอิ๊วดำเลย แล้วมันก็จะสีจะออกดอกออกน้ำตาลน้ำตาล จะได้สีด้วยแล้วก็ได้ความเค็มด้วย ตัดกับความหวาน อ่า
ช่วงนี้เราก็จะไม่ต้องคนแล้วใช่ไหมคะ
ตุ๋น ไม่ต้องแล้วค่ะ เราก็ปล่อยปล่อยเขาตุ๋นไปเรื่อยๆ
ตุ๋นไปเรื่อย
แล้วเดี๋ยวเราค่อยกลับมาดูอีกทีนึง หลังจากนี้เรามาเตรียมเครื่องเคียงเลยนะคะพี่
ๆได้ค่ะเชฟ
มีมะม่วง อันนี้เชฟเลือกใช้มะม่วงน้ำดอกไม้ดิบ เดี๋ยวก็จะปอกเปลือก สีกำลังดีเห็นไหมคะ สีนวลนวล
เชฟคงต้องหั่นฝึกมานานไหมคะเชฟ
ยี่สิบกว่าปีค่ะพี่ก้อย ถูกไหมคะ
ใช่ค่ะ
นี่
แต่พี่ก้อยก็จะช่วยเชฟนะคะ
ขอบคุณมากเลยค่ะ เนี่ยเราช่วยกันหั่น มาซอยต่อค่ะ ใช้พริกขี้หนูนะ เวลาเรายำน้ำทำน้ำยำเนี่ย เราจะมีแซมพริกขี้หนูเข้าไปในยำด้วย
ถ้าเราหาแล้วถ้าเราหาส้มซ่าไม่ได้อะค่ะเชฟ
ก็จะได้ความเปรี้ยวของมะนาวค่ะ จะไม่ได้ความหอมของส้มซ่าเท่านั้นเอง
อืม
เดี๋ยวเราทำน้ำยำ
เริ่มจากรากผักชีนะคะเชฟ
ค่ะ
แล้วก็ตามด้วยกระเทียมนะคะ
ค่ะ
พริกขี้หนูนะคะหนึ่งช้อนค่ะเท่าๆกัน
น้ำยำรสแซ่บจ้ะ
อันนี้พี่ก้อยตักใส่ถ้วย
ตักใส่ถ้วยรองไว้ค่ะ
นะคะ
เดี๋ยวเรามาทำน้ำยำ แล้วเรากรองออก อัตราส่วนน้ำยำเดี๋ยวเชฟจะบอกนะคะว่า ความเปรี้ยวสามส่วน ความเค็มสองส่วน
ค่ะ
ความหวานหนึ่งส่วนนะคะ แต่ความว่าความหวานเนี่ยของเชฟเนี่ยวันนี้เชฟจะใช้น้ำเชื่อม อ่า เราได้ความเปรี้ยวแล้วเรียบร้อย เราได้น้ำยำแล้ว สามช้อน เปรี้ยวๆหอมๆ
สอง สาม
ความเค็มขอหนึ่งครึ่งก่อน
เอาที่เชฟสบายใจเลยค่ะ
เอาที่เชฟสบายใจส่วนความหวานมาหนึ่งพอ
ค่ะ
เสร็จแล้วลงบอกเชฟหน่อยว่ารสชาติเข้ากันหรือยัง พี่ก้อยใส่อันนี้ลงไปได้เลยค่ะ แล้วเราชิมอีกทีอีกทีนึงอืม
สะใจไหมคะ
อืม
อืม
กลมไหม
กลม
แล้วเรากรองออก
ต้องใช้ประสบการณ์จริงๆนะคะเนี่ย
เรากรองออกนะคะ โอเค อันดับแรกเชฟอยากให้พี่ก้อยตักหมูหวานมาสักสองชิ้น จบด้วยผิวส้มซ่า
ผิวส้มซ่า นางมีประโยชน์เยอะมากนะคะ ผิวส้มซ่า ลูกส้มซ่า
แน่นอน
น้ำส้มซ่า
แต่งสวยงามหน่อยนึง ก็จะได้ยำส้มฉุนฉบับมินิ <laughs> หนึ่งคำควรมีมะม่วง หมูหวาน ปลาฟู
โอ้โหเชฟ
อ่าได้โกรธ please อืม
ขอบคุณค่ะเช ฟ
<laughs>